วัดสุดท้ายนะคะ วัดนี้ สวยมากโอ้ยพี่ฟู
กลัว
สวยมากเลย
อ่า
ก็คือลงไม่ได้ใช่ไหมลุง
ครับ
เขาไม่ให้ลงเลยใช่ไหม
เขาไม่ให้ลงครับพระพระประธานก็ยังไม่มีครับที่เขาย้ายไปที่โบสถ์สร้างใหม่
อืม อันนี้ คือก็ท่วมเหมือนกัน
ครับเม็ดเลยครับ
อุ้ย
โบสถ์นี่หน้าเดินเดินเก้าเดินสิบนี่เม็ดหมดเลย
มองไม่เห็นเลยใช่ไหม
มองไม่เห็นครับ อยู่แม่น้ำลำพูนี่ลำพู
ถ่ายกันให้ติดตัวเดียวเอาแบบ จะถ่ายยังไงอะให้ติดอะเนาะ
กุ้งกับข้าว
ไม่ต้องหรอกไม่ต้อง
พูดถึง
อืม
ให้ให้ให้ตัวเราไปติดอยู่ในนั้นนะก็ถ่ายแบบ ยากแต่สวยนะคะ สวยสวยบทพี่ปูมาเดี๋ยวพี่ถ่ายให้
จะมีใครเก็บภาพเก่าๆได้มั้งเนาะมน
ของพี่เอาพี่ปูอะ ให้พี่พี่ปูมานั่งตรงนี้เดี๋ยวพี่จะถ่ายรูปพี่ปูให้
ปิดเลย
เนี่ย อืม พี่ปูนั่งเลยลูก
นั่งเนี่ย
อืม
อืม
ไม่เหมือนพี่เลหรอก
เนี่ยเดี๋ยวคุณลุงเขาจะเบี่ยง
อืม
เบี่ยงให้
ครับเรียงเรียงเรียงให้
เราจะได้ถ่ายได้
อ๋อพระประธานก็ยังไม่ได้เอาออกเหรอหรือว่าไง
ออกออกไปแล้วออกออกไปที่โบสถ์สร้างสร้างใหม่
ออกแล้ว แต่ยังมีรอยสักดอกไม้อยู่นี่
ครับนี่ครับ
แต่ว่าก็ยังไม่เหี่ยวด้วยนะ
ครับ
ก็น่าจะเพิ่งย้ายแล้วมั้ง
ย้ายมานานแล้ว
ดอกไม้ยังสดอยู่เลย
ลงมาแห้งกว่า
ไม่รู้อะก็ดูดอกใบเตยดียังเขียวเข้มอยู่เลยนะ.